แนวทางรัฐบาลไทยครับผม ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองห้าครับผม ตัวเน้นสองหนึ่งกับห้าสี่นะครับ เด่นสองรองห้าเน้นสองหนึ่งกับห้าสี่รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม ก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผม คลิปแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมประจำงวดวันที่ สิบหก ครับผม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในงวดนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสองครับผม เด่นสองรองเป็นห้านะครับ เด่นสองรองห้าครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัวงวดนี้ได้เจ็ดสองหนึ่งครับผม ส่วนรองสามตัวนะครับผม หกห้าสี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาเจ็ดสองหนึ่งนะครับผมสามตัวเด่นครับ แล้วก็หกห้าสี่ครับผมสามตัวรองครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสองครับผมเด่นสองเด่นสามตัวเจ็ดสองหนึ่งนะครับ ก็จะตัดสองตัวเด่นได้สองหนึ่งครับผม เด่นสองรองห้านะครับผมเด่นรองรวมกันสองห้าครับ แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นสองเจ็ดครับผม รองห้าครับผมรองสามตัวหกห้าสี่นะครับ ก็จะตัดสองตัวรองได้ห้าสี่ครับผม ห้าสี่กับห้าหกนะครับ ส่วนตัวกันวันนี้ครับผมตัวกันวันนี้นะครับผมจากชุดเด่นครับผมหนึ่งเจ็ดครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดรองนะครับผมหกสี่ครับ นี้จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมงวดนี้จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมเรามีสองหนึ่ง สองห้าแล้วก็สองเจ็ดนะครับผมเรเลขเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าห้านะครับผมแล้วก็เจ็ดเจ็ดครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับผมประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองห้าครับผม เด่นสามตัวเจ็ดสองหนึ่งรองสามตัวหกห้าสี่ครับผม เด่นสองรองห้านะครับเด่นสามตัวเจ็ดสองหนึ่งรองสามตัวหกห้าสี่ครับผม เด่นสองตัวนะครับผมสองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด รองสองตัวห้าสี่ ห้าหกตัวกันเป็นหนึ่งเจ็ดกับหกสี่ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมหนึ่งหนึ่ง ห้าห้า เจ็ดเจ็ดครับ อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับสองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด รองสองตัวห้าสี่ ห้าหก ตัวกันเป็นหนึ่งเจ็ดหกสี่ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมหนึ่งหนึ่งห้าห้าเจ็ดเจ็ดครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสองรองห้าครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสองรองห้าครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สองหนึ่งครับผม สองหนึ่งกับห้าสี่นะครับผมสำหรับตัวเน้นในงวดนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สองหนึ่งกับห้าสี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นอ่าเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับผมคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางรัฐบาลไทยในงวดนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ